รอบที่สองมาแล้ว music ไป เย้
มองมองมองฉันมองแต่ telephone เมื่อไรเธอจะ confirm นัดกับชายคน จองจองจองที่นั่งใน restaurant ว่างว่าวันวาเลนไทน์ปีนี้ You love me and I love you อยากบอกว่า you pay attention to me ได้ไหม About you, oh no about you Will you marry me?
คุณอ้วน คุณอ้วนครับเลขอะไรครับคุณอ้วน
หนึ่งสอง
1 2 3 4
สองครับผม
ห้า
หมายเลข2ให้
ให้
2ให้2คน
ด้านข้าง
ให้2คน
ด้านข้าง
ด้านข้างช่วยกันทาคนที่ถือแป้ง
ก็คือ
อ้าวเราสองคนช่วยกันทาคนที่ถือแป้ง
พี่เท่งเทแป้ง
นิดเดียวพอแล้ว
ทำไมอ่ะ
ขอไงนี่น้องขอไง
ไม่ให้
ไม่ให้น้องหนอมทาก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่ายังมีเพื่อนๆผมอยู่
อ๋ออุ้ยนี่ออก
เดี๋ยวรอเดี๋ยวผมมีสิทธิ์ช่วยทาอยู่แล้ว
โอเคโอเคอ่ะ
เอ้ยไม่มีสิทธิ์
เนี่ยดูน้องเขาเล่นเห็นไหมเนี่ยเขาก็เล่นน่ารักน่ารัก
นิดเดียวน่ารัก ไอ้เท่งไอ้ เฮ้ยเขาเรียกพี่ว่าไงนะ พี่เท่งพี่โหน่งเขาเรียกชื่อเล่นเหรอ
เฮีย
อ๋อเฮียชื่อเล่นชื่อเล่น